สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง จะเครียดหรือฮาก้าวไกลเผยกกต.สอบคดีอิลูมินาติ แต่หนังสือดันถามเพื่อไทย ก้าวไกลโพสต์เอาอีกแล้ว คดีอิลูมินาติภาคสอง มีรูปค้อนเคียว ปฏิปักษ์การปกครองระบอบประชาธิปไตย แต่ที่ทำด้อมส้มอมยิ้มเพราะในหนังสือพิมพ์ถามเพื่อไทย วันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เอาแล้ว คดีอิลูมินาติภาคสอง กกต.สอบก้าวไกลมีรูปค้อนเคียว ปฏิปักษ์การปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข พรรคก้าวไกลโพสต์ข้อความดังกล่าวว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คะแนนพรรคอนาคตใหม่ มากถึง หกล้านสามแสนสามหมื่นหกร้อยสิบเจ็ด เสียง ได้สสถึง แปดสิบเอ็ด คน หักปากกาเซียนเกินคาดของทุกคน แต่ไม่นานศาลรัฐธรรมนูญปลดนายธนาธรออกจากสส อีกไม่นานก็ยื่นยุบพรรคอนาคตใหม่ ด้วยข้อกล่าวหาต่างๆนานา หนึ่งในนั้นก็คือ มีสัญลักษณ์เป็นรูปสามเหลี่ยมอิลูมินาติ เป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครอง มาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม ประชาชนกาให้ก้าวไกลถึง สิบสี่ล้านสี่แสนสามหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด เสียง มากที่สุดในการเลือกตั้ง มาเป็นพรรคอันดับหนึ่ง เทศกาลเตะสกัดขาก็เวียนมาบรรจบอีกครั้ง หลังจากผู้มีอำนาจตกใจกับผลการเลือกตั้งของชาวส้ม ครั้งนี้ก็เช่นกันมีข้อความกล่าวหาแบบอีหยังวะเหมือนเดิม หนึ่งในนั้นคือกล่าวหาว่า ในช่วงการหาเสียงเลือกตั้ง พรรคก้าวไกลเผยแพร่การ์ตูนแนะนำผู้สมัคร สสปาร์ตี้ลิสต์ มีชุดหนึ่งรวมเครือข่ายแรงงาน แล้วดันมีค้อนเคียวในรูปภาพ จึงถือเป็นการกระทำอันเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครอง ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เบิร์ดคำสิเวากกต.จึงส่งเอกสารมาขอให้ก้าวไกลชี้แจงตามนี้ ขอทราบว่าตามที่พรรคก้าวไกลได้โพสต์ข้อความและรูปภาพทาง เฟซบุ๊ก แฟนเพจ เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในหัวข้อเตรียมพบกับซีรีส์ชุด ปาร์ตี้ลิสต์ก้าวไกลนั้น โพสต์ดังกล่าวมีความหมายว่าอย่างไร และตัวละครตามที่ปรากฏตามภาพหมายถึงผู้ใด อย่างไร สื่อความหมายว่าอย่างไร และสัญลักษณ์ค้อนไขว้กับเคียว ที่ปรากฏตามภาพโพสต์นั้น สื่อความหมายว่าอย่างไร และเหตุใดจึงต้องใช้สัญลักษณ์ค้อนไขว้กับเคียวประกอบกับตัวละครในโพสต์ดังกล่าวท่านว่า ปาร์ตไม่ได้ดูเลยว่ามันคือการ์ตูนแนะนำเครือข่ายแรงงานก็ต้องมีทั้งจักรเย็บผ้ามีทั้งยางรถยนต์เครื่องจักรมีทั้งประแจมีทั้งไขควงและแน่นอนมันก็ต้องมีค้อนเคียวเพราะเราตั้งใจสื่อถึงเครื่องมือที่คนทำงานสร้างโลกนี้ขึ้นมา แถมในเอกสารที่กกต.ส่งมาก็เขียนผิดเขียนถูกตั้งใจส่งถึงพรรคก้าวไกลแต่ดันพิมพ์ผิดเป็นชื่อพรรคเพื่อไทยแทน ก็อย่างว่าแหละนะนี่แหละคือนิติสงครามคือการเอาคดีความต่างๆมายัดทำให้พวกเราเสียสมาธิในการทำงานต้องเสียเวลาไปชี้แจงหาหลักฐานมาพิสูจน์ความบริสุทธิ์ตัวเอง ส่วนนักร้องก็ไม่ต้องทำอะไรแค่ไล่กล่าวหาคนนั้นคนนี้ไปเรื่อย แต่เราจะไม่เสียสมาธิในการทำงานเด็ดขาดดังนั้นก็ใช้โอกาสนี้นำเสนอสสปาร์ตี้ลิสต์จากเครือข่ายแรงงานอีกครั้งไปเลยสิคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเนชั่นออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ